พูดถึงเหตุรุนแรงในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเกิดขึ้นหลายต่อหลายโรงพยาบาลคุณผู้ชมแต่ว่าที่โรงพยาบาลอุดรธานีเนี่ยมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งนะคะและเขาก็ไปตั้งสถานีตำรวจในโรงพยาบาลด้วยนะคะเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงในห้องฉุกเฉินนะคะนอกเหนือจากระบบป้องกันแบบนี้ยังมีมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยมาตรการที่ว่านี้เป็นยังไงนะคะติดตามจากคุณธิติยานจันทนภูผาค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพวัยรุ่นยืนรอหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอุดรธานี หลังคืนดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุทะเลาะวิวาทในสถานบันเทิงวัยรุ่นบาดเจ็บ4รายถูกนำส่งโรงพยาบาลอุดรธานี เพื่อนและญาติผู้บาดเจ็บประมาณ10คนจะเข้าไปดูอาการผู้บาดเจ็บแต่เข้าห้องฉุกเฉินไม่ได้มีรปภ.และตำรวจเข้ามาพูดคุยก่อนกลุ่มวัยรุ่นจะเดินทางกลับเหลือเพียงญาติไม่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งของมาตรการป้องกันเหตุความรุนแรงในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลอุดรธานี เมื่อมีผู้ป่วยฉุกเฉินเดินทางมาถึงโรงพยาบาลจะเข้าสู่ห้องคัดกรองเมื่อเจ้าหน้าที่ทราบว่าสาเหตุการบาดเจ็บเกิดจากการทะเลาะวิวาทจะเตรียมรับมือทันที
คัดกรองเขาทราบว่าเป็นเหตุจากการทะเลาะวิวาททำยังไงเขาระดมรปภ.มาอยู่ด้านหน้านี้เลยรปภ.จะมารอกันเต็มเลย เสร็จแล้วก็ประสานกับตำรวจเลยว่าขณะนี้เกิดเหตุแล้วตำรวจก็จะเตรียมพร้อมมาอันนี้คือความปลอดภัย หลังจากที่เรามีมาตรการต่างๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็ไม่มีเหตุเกิดขึ้นเลย
เมื่อผู้ป่วยผ่านการคัดกรองจะเข้าสู่ห้องฉุกเฉิน ค่ะบุคคลภายนอกนะคะจะไม่สามารถเข้าไปในห้องฉุกเฉินนี้ได้ค่ะการที่จะเข้าไปในห้องฉุกเฉินนะคะจะต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้เปิดประตูให้เท่านั้นค่ะ ห้องฉุกเฉินแบ่งเป็น2ห้องห้องแรกฉุกเฉินปานกลางสีเหลืองห้องที่2ห้องฉุกเฉินมากสีชมพูและขั้นวิกฤตสีแดงการจะเข้าแต่ละห้องต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้เปิดประตูให้ ในกรณีที่มีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้นหน้าห้องฉุกเฉินจะมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงกริ่งเมื่อเสียงกริ่งดังขึ้น เจ้าหน้าที่จะย้ายผู้ป่วยในห้องฉุกเฉินย้ายอุปกรณ์การแพทย์ที่ราคาสูงเช่นเครื่องอัลตราซาวด์มูลค่ากว่า4ล้านบาทเก็บในที่ปลอดภัยเก็บของมีคม อพยพเจ้าหน้าที่ภายใน 5-15 นาที
ก็จะเห็นว่าเรามี double door คือประตู 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นเข้าไปเนี่ยของเราจะมีโอกาสดีกว่าเขาก็คือกว่าจะมาถึงเราเนี่ยอย่างที่บอกคือข้างในมีระบบเตือนกริ่ง 3 ครั้งไอ้ถ้าเกิดเหตุจากด้านหน้ากว่าจะเข้าไปถึงเนี่ยเรามีเวลาเตรียมพร้อมเยอะ
นอกจากระบบการป้องกัน โรงพยาบาลอุดรธานียังติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบห้องฉุกเฉิน ภายในห้องฉุกเฉินรวม 13 จุด ร่วมมือกับสภ.เมืองอุดรธานี ตั้งสถานีตำรวจชุมชนโรงพยาบาลอุดรธานี ซึ่งอยู่ติดกับห้องฉุกเฉิน เตรียมพร้อมอุปกรณ์ระงับเหตุ ช่วงกลางคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาตรวจความเรียบร้อยทุก 2-4 ชั่วโมง ฐิติยานจันทนภูผาสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน